คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมก็กราบสวัสดีวัยรุ่นกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ช่องป๋าปอนนะครับ ทุกคนก็โอเคเนาะวันนี้ผมก็มาอยู่กันในช่องป๋าปอน PG นะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมต้นไม้แห่งโชคลาภอันมั่งคั่งนะครับนะอ่ะมา ก็พาทุนมา 1,700 นะครับสำหรับวันนี้เนาะก็มาไม่ขอพูดเยอะนะครับ ขอซื้อฟีเจอร์ไปเลยแล้วกันในเบส10นะครับมา750นะครับผมวัยรุ่นรู้เรื่องนะครับ ใครที่รับชมคลิปนี้อยู่นะครับ อย่าลืมนะ ฝากคอมเมนต์บอกให้ผมด้วยนะครับ ฝากคอมเมนต์บอกให้หน่อยนะครับ ว่าคลิปนี้แจ้งเตือนหรือเปล่านะครับนะอัมมา ก็ขอบคุณล่วงหน้านะครับผม อ่ะโอเค ว้าวเกิน3รอบก็คือจบเลยนะครับสำหรับเกมนี้เนาะ เอาแล้วไง เฮ้ยอย่าบอกนะรอดนะครับ คล้ายๆกับว่ามันมี3ชีวิตนะครับสำหรับเกมนี้เนาะ สวยครับสวย ใครอยากให้ผมไปเล่นเกมอะไรให้ดูนะครับของค่าย PG นะครับหรือค่ายอื่นๆนะครับก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะฮะ อ่ะโอเคนะครับซองสีทองนะครับมาเพิ่มอีก1ซองนะครับจังหวะนี้ แล้วก็ซองสีแดงนะถ้ามันมาอีก1ซองมันก็จะกลายเป็นซองสีทองด้วยนะครับทุกคน สวยงามนะครับผมยาวไป แต่รู้สึกว่าซองจะน้อยไปหน่อยนะ ช่องตัวคูณจะน้อยไปหน่อยนะครับ สวยยาวไปยาวไปนะครับ ลุ้นซองสีแดงนะครับอีก1ซองนะวัยรุ่นมาเว้ยสวย โอเคนะครับผมเต็มคาราเบลนะครับรอบนี้3ซองกันเลยทีเดียวนะครับนะ อ่ะโอเค ก็จากกันแบบสวยๆเลยนะครับแต่รู้สึกว่าช่องตัวคูณมันจะน้อยหน่อยนะรอบนี้นะ อ่ะโอเคนะครับถึง30กันแล้วเลยครับผมโอ้โหหวานเจี๊ยบ ขอสัก50แล้วกันนะครับไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะ เคยได้สูงสุดนะครับสำหรับเกมนี้คูณประมาณ500กว่านะทุกคนนะ มาดูกันนะครับว่ารอบนี้จะทำลายสถิติได้หรือเปล่าเฮ้ยมาอีกรอบนึงเลยครับ ซองสีแดงมาอีกแล้วนะครับทุกคนสวยครับสวย มาลุ้นกันนะครับว่าจะทำลายสถิติได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าผมเคยได้สูงสุดนะครับประมาณ525นะครับนะ ตัวคูณรวมกันนะครับได้ประมาณ500กว่านะทุกคน มาลุ้นกันนะครับว่ามันจะ เกินหรือเปล่านะครับรอบนี้นะ ถ้าช่องละ10 10 ช่องก็500นะทุกคนสวย สวยงามครับมา เอาแล้วเอาแล้วนะครับแจกรัวๆนะครับผม ที่แน่ๆนะครับมีแน่นอนนะครับช่องที่ถึง50นะ เต็มข้อนะครับ50ตอนนี้มีอยู่2ช่องแล้วนะ ขออีกรอบได้ไหม โอ้โหแจกรัวๆเลยนะครับ ขอรอบนึงโอ้โห ไม้แรกก็แตกโหดซะแล้วนะครับทุกคนนะโอ้โหสวยจัดนะครับ ถึงหรือเปล่า โอ้โห539โอ้โหทำลายสถิติได้แล้วนะครับทุกคนโอ้โห ผมก็ได้สูงสุดนะครับประมาณ525นะครับสำหรับเกมนี้เนาะ วันนี้ก็ทำลายสถิตินะครับ ถือว่าจบแบบสวยงามมากเลยทุกคนโอ้โหเป็นไง5นาทีพอดีเลยนะครับก็โอเคนะไม่ไปต่อดีกว่านะครับผมวัยรุ่นโอ้โหถ้าใครจะรู้ว่ามันจะแตกขนาดนี้นะครับผมก็จะไปเบสสูงกว่านี้แล้วแหละนะครับนะ ก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่นะครับวัยรุ่นคลิปวิดีโอหน้านะครับผม